ใบ
เป็นไง
เขียว
เขียวเข้ม
ค่ะเขียวเข้ม
เขียวเข้มแล้วก็หนาด้วยคุณแม็ก
ค่ะ
ครับ
ใบ
อ่าเป็นมันด้วยนะคะท่านผู้ชม โอ้โหใบใหญ่ด้วย ทั้งใหญ่ทั้งยาว หนา ใบหนาขึ้น
ครับ
เนี่ยโอ้โห ดูกิ่งดูก้าน
หม้อข้าวแข็งแรงนะครับอย่างนี้นะครับแสดงว่า
โอ้
เป็นการทำให้การปรุงอาหารได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ
อืม อ่าผลิตภัณฑ์โอทูนะคะ เห็น ต้นใบ สวยดกอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะ ของเราบำรุงทุกส่วนนะคะ
ครับ
เมื่อใบปรุงอาหารดีหัวมันก็ดีด้วยใช่ไหมคุณแม่
หัวก็ดีใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอย่างนี้ขอขอดูหัวหน่อยได้ไหมคะ
เกษตรกร ส่วนส่วนมากจะกลัวว่าใบงามกลัวหัวจะไม่ดี
ได้ค่ะ
ครับไม่ต้องไป
ค่ะ
อ่า
ริดใบทิ้งนะครับเพราะบางคนเกษตรกรเข้าใจผิดนะครับ
อ่า
อ่า
ริดหม้อข้าวหมดเลย
ค่ะเพราะว่าใบนี่เปรียบเสมือนโรงครัวค่ะที่ไว้คอยปรุงอาหารนะคะ
นะครับ ครับ
อ่าอันนี้
อาหารต้องหาบาง
สามเดือน
ค่ะ
ค่ะสาม
ฉีดพ่นไปแล้วสองครั้ง
ค่ะสอง
ค่ะ
เออเห็นว่าครั้งที่สองนี่เพิ่งฉีดไป
ครั้ง ค่ะเพิ่งฉีดไปสัก
ได้ได้
เพิ่งฉีดไป
สิบสิบสิบห้าวันได้
เพิ่งฉีดไปได้สิบ
เพิ่งได้ฉีดไป
สิบห้าวัน
ห้าวันนะคะครั้งที่สอง
สิบห้าวัน
ค่ะครั้งที่สอง
นะคะ อ่า อ่ามั่นใจแค่ไหนคะกับผลิตภัณฑ์โอทูตอนนี้
เห็นอย่างนี้ชื่นใจดีเนาะ
ก็มั่นใจว่าของเขาไปได้สวยแล้วค่ะ
โอ้ขนาดคราวที่แล้วเนาะ
ครับได้
คราวที่แล้วนี่หืมถอดใจแล้ว
ยัง จะทิ้งอยู่แล้ว
จะไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่เอาแล้วจะทิ้งอยู่
จะทิ้งอยู่แล้ว
แต่
สุดยอด
แล้ว
มาครั้งนี้เนี่ยคือตั้งใจ
เลยจริงๆครับ
ตั้งใจฉีด
ตั้งใจใช้เต็มที่แต่อ่าคุณอ๋อยลืมตัวหนึ่งนะเนี่ยถ้า
ค่ะ
ตัวนี้ผสม
ผสมทั้งสามตัวเนี่ย
และยิ่งถ้าใช้ตัวฟาวก้านี้ด้วยนะคะเพราะว่าตัวฟาวก้าตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้อรา ตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้อราและเป็นสารระเบิดดินด้วยค่ะป้องกันและกำจัดด้วยค่ะตัวนี้
ถ้าดินมันร่วนซุย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมหัวมันก็ยิ่งยิ่งขยายทั้งใหญ่ทั้งยาว
ดินร่วนซุยด้วยค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งจะช่วยในการของค่ะ
แล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้สามารถจะไปปลดปล่อยธาตุอาหารของปุ๋ยได้นะครับได้ถึงสามร้อยเท่าตัวเลย
นะคะ
ทำให้
นะครับ
นะคะ
ปุ๋ยสลายตัวเร็ว
สลายตัวเร็ว
ค่ะ
สลายตัวเร็ว
เนี่ยตัวนี้
แล้วเอา
เอ่อมัน
ค่ะเนี่ย
อาหารมาใช้ได้ง่ายขึ้น
เออมันก็จะสามารถที่เอาปุ๋ยมากินได้เร็วขึ้น
เร็วขึ้น ครับโหอันนี้สุดยอดเลยนะครับ
อืม
คิด
อ่า
คิดว่าปีหน้าก็คงต้องใช้ปีนี้คงไม่ทันแล้วมันโตแล้ว
ครับ
<laughs> อ้าวพี่แขมั่นใจแค่ไหนกับผลิตภัณฑ์โอทูตอนนี้
ก็มั่นใจว่าของเขาได้เต็มร้อยละค่ะ
อ้าวมั่นใจแล้วอย่ารวยคนเดียวบอกท่านผู้ชมเชิญชวนท่านผู้ชมมามาใช้หน่อยจะได้รวยด้วยกัน
ก็เชิญมาใช้ด้วยกันนะคะโอทูอาจจะแพงแต่ก็ได้ผลค่ะ
อ่า
ใช้แล้วไม่ผิดหวังค่ะ
จ้าอ่า
พี่ชื่ออะไรครับ
เพียงแขค่ะ
เพียงแขนะครับนำ
ขอเบอร์โทรด้วยนะคะ
เพียงแขด้วงทอง
ครับอยู่บ้านเลขที่
ค่ะขอเบอร์โทรด้วยค่ะ
สามสิบสามหมู่สิบเอ็ดตำบลท่าค้ออำเภอแก่งคอย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จังหวัดสระบุรีค่ะ
แล้วถ้าเผื่อเกษตรกรท่านอื่นเนี่ยสนใจนะครับนะฮะแล้วสามารถโทรไปหาคุณพี่
ค่ะ ได้ค่ะมีเบอร์โทร
ได้ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับขอเบอร์โทรด้วยนะครับ
ศูนย์แปดเก้าค่ะ เก้าศูนย์ศูนย์สามห้าเก้าหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนะฮะจะเห็นไหมครับว่าเกษตรกรท่านนี้นะครับท่านได้ใช้ โอ ทู ผลิตผลิตภัณฑ์ของ โอ ทู แล้วเนี่ยครับเยี่ยมจริงๆนะครับถ้าเผื่อท่านไหนสนใจนะครับลองโทรมาสอบถามนะครับ
อ่าหรือจะโทรถามคุณแม็กก็ได้
ครับ หรือจะโทรถามอ่าผมนะครับแม็ก โอ ทู นะครับอ่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง สาม สาม ห้า แปด ครับ ตลอดยี่สิบสี่
อ่า
ชั่วโมง มีอะไรรับใช้ยินดีเลยครับ
ไม่ว่าเรื่องสินค้าหรือเรื่องแผนการตลาดแผนรายได้อ่ะพี่อ๋อยล่ะคะ
ครับ ได้
ค่ะ <laughs>
โอ้ยวันนี้ยิ้มหน้าบานเลยเนี่ยมาแนะนำพี่แขแล้วพี่แขใช้ได้ผลอ่ะ คุณอ๋อยให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะ เรามั่นใจได้เลยนะคะ ของอ๋อยโอทูนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม ห้า ค่ะ ถ้าสนใจที่จะได้อยากรู้ข้อมูลรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
โทรติดต่อได้เลยค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่าไม่ว่าจังหวัดไหนทั่วประเทศไทย
ไม่ว่าจังหวัดไหนทั่วประเทศไทยโทรหาได้เลยค่ะ
คุณอ๋อยลุยหมดทุกพื้นที่นะคะคุณอ๋อยนี่
ค่ะ เราจะไปถึงที่ค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมนะคะ คุณอ๋อยนี่จะเป็นคนที่ติดตามดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยเมื่อมาแนะนำให้เกษตรกรใช้แล้วคุณอ๋อยก็จะมาติดตามเป็นระยะระยะนะคะอย่างวันนี้ก็เหมือนกันอย่างที่บอกนะคะฝนตกโปรยปลายแต่ทีมงานของเราก็ไม่ย่อท้อนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะถ้ายังไม่ได้ใช้ก็รีบเอาไปใช้จะได้เป็นเศรษฐีเหมือนพี่แขนะคะอยากมีรายได้อยากมีรายได้เสริมเพิ่มจากงานประจำหรือว่าอยากทำเป็นธุรกิจมีรายได้เดือนละหลายๆหมื่นนะคะเหมือนอย่างคุณแม็กคุณอ๋อย
คุณอ๋อยครับ
ก็โทรมาหาเราได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง โอ ทู เยี่ยมจริงๆค่ะ
เยี่ยมจริงๆ
โอทูเยี่ยมใช้
โอทูเยี่ยม ใช้แล้วรวย
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกษตรกรไทยยุคใหม่นะครับหันมาใช้สินค้าเกษตรอินทรีย์ดีๆแบบนี้นะครับ รับรองครับชีวิตท่านต้องเปลี่ยนไปแน่นอนครับช่วงหน้าห้ามพลาดครับผมยังมีทีเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยส่วนจะเป็นเรื่องอะไร พักครู่เดียวครับ
จากอดีตที่ผ่านมา ผืนดินของประเทศไทยเคยอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติอันเหมาะสมกับการเกษตรที่หลากหลายจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแห่งสำคัญของโลก แต่ในช่วงเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา ผืนดินของไทยกลับต้องประสบกับปัญหาอย่างหนักจากการใช้สารเคมีของเกษตรกร จนก่อให้เกิดสภาวะขาดแร่ธาตุและกระทบกับผลผลิตการเกษตรโดยรวมของประเทศให้ตกต่ำ ส่งผลสู่คุณภาพชีวิตที่แย่ลงของเกษตรกรไทย จากความเป็นจริงดังกล่าว บริษัท โอ ทู International จำกัดจึงได้ถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านประธานฉัตรชัยประเสริฐสุวรรณ และท่านผู้บริหารระดับสูงที่มีแนวคิดในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยผสานกับการค้นคว้าวิจัยอย่างจริงจังจากทีมนักวิชาการในการสร้างสรรค์สุดยอดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรจากธรรมชาติหรือเกษตรอินทรีย์ที่ลดการใช้สารเคมีด้วยการนำเข้าสารประกอบซึ่งได้มาตรฐานจากต่างประเทศเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงโดยไม่กระทบกับสภาวะโลกร้อน เพื่อคืนชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ให้กลับมาสู่ผืนดินไทยอีกครั้งและนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของเหล่าเกษตรกรไทยให้กลับมามีรอยยิ้มและความสุขอย่างยั่งยืน นอกจากนั้นทางบริษัท โอ ทู International จำกัด ยังได้สร้างระบบเครือข่ายธุรกิจแบบขายตรงที่มีประสิทธิภาพขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกๆคนในทุกๆสาขาอาชีพซึ่งมีความมุ่งมั่นและแสวงหาโอกาสในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ได้ก้าวเข้ามาสร้างธุรกิจของตัวเองที่ไร้ความเสี่ยงและสามารถเติบโตขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด พร้อมกับรายได้และผลตอบแทนที่คุ้มค่า ซึ่งสามารถกำหนดได้ด้วยตนเองจากการสนับสนุนของนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ชั้นยอดของทางบริษัทที่มีความหลากหลายและครบถ้วนในภาคการเกษตรอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือ เจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่ของบริษัท โอ ทู International จำกัด ในการที่จะสร้างสรรค์สุดยอดนวัตกรรมเกษตรอินทรีย์ที่ครบถ้วนและสมบูรณ์แบบ เพื่อคืนชีวิตอันอุดมให้กับผืนดินไทย และคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเหล่าเกษตรกร พร้อมระบบธุรกิจเครือข่ายที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับเหล่าสมาชิกทุกคน และเหนือสิ่งอื่นใด คือการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลผลิตการเกษตรคุณภาพ อันนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตและก้าวไกลอย่างไม่หยุดยั้ง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ้าง ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่รายการ Extra กล้าท้ารวยกับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าสินค้า โอ ทู Favorgen นะครับ เห็นผลจริงหรือไม่ โดยเฉพาะไปใช้กับอ้อยเนี่ยนะเขาบอกว่าสุดยอดว่าไม่มีอะไรดีเท่านี้อีกแล้ว ไปค้นหาคำตอบเลยครับ เอางี้เดี๋ยวคุณกุ๊กไก่ฮะปัจจุบันนี้
ค่ะ
โอ ทู นี่มีคนปฏิเสธไหมเวลาเราเป็นเสนอขายเนี่ย
อ๋อไม่เลยค่ะ
ทำไมมันมั่นใจว่ามันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าอ่า ทุกคนเนี่ยจะจะเริ่มรู้จักกันเยอะมากแล้วค่ะจากจากปีแรกๆที่ที่ไปนำเสนอนะคะ
ครับ เออ อาจจะยากหน่อย
ก็ยากหน่อยก็คือก็ก็จะรู้จักแต่อ่าใกล้ๆบ้านที่ที่ที่เห็นนะคะแต่ช่วงแรกๆอ่ะแนะนำยากหน่อยแต่มารุ่นหลังนี่ไม่ไม่ต้องแล้วไม่
เออ เออเออ ครับอืม ครับ เพราะว่าออกทีวีทุกวัน
ใช่มีสื่อ
ก็คือขายไม่ยากหรอกใช่ไหม
ทีวี ใช่ค่ะทุกคนรู้จักหมดแล้วตอนนี้
เออ รู้จักหมดก็สะดวกสบาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับมีความสุขไหมในการทำขายตรงกับ
มีความสุขมาก
ความสุข
ใช่ค่ะ
มีคนคนข้างเคียงมาเวลาใช้แล้วบางคนอาจจะบ่นนะ
ไม่มีเลยอะค่ะ เพราะปกตินี่ถ้าสารเคมีก็ต้องมีกลิ่นใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วก็เวลาอ่าจะใช้ให้ใครไปฉีดเนี่ยหาคนยากมากคนงานจะหายากมาก
เออ ครับ อ่า
แต่ตอนนี้คือทุกคนจะรับหมดเลย
อืม
เลยอาจจะให้ไปฉีดไร่เท่าไหร่ก็เอาอะขอไปให้เป็น โอ ทู
ครับ
ค่ะ คือไม่ต้องปิดปากปิดจมูกแล้วก็
ครับ
อ่า
ทุกคนก็มั่นใจแหละใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะมั่นใจ
ครับแล้วคุณอ้อยเป็นไงเห็นบอกว่าล่าสุดไปฉีดอ้อยที่ที่ไหนนะ
สระบุรีเหมือนกันค่ะ
อ้อยเป็นไง
ก็เขาใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะเพราะเจ้านี้ก็ใช้มาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วค่ะแล้วทีนี้พอหลังจากที่ได้ใช้มา
เออ ครับ อืม
เริ่มใช้อ้อยมาเนี่ยเขาบอกประทับใจมากตอนนี้เขาใช้ทั้งสามตัวเลยค่ะ
ครับ
ทั้งฟาวานินฟาวาก้าด้วยค่ะ
ผสมกันเลย
ผสมกันเลยค่ะ
ฉีดผลผลิตเป็นไงดีไหม
ค่ะ โอ้โหของเขา สวยมากเลยค่ะลำขึ้นใหญ่สวยอวบ
พูดอย่างเดียวมันไม่มองไม่เห็นภาพ
ค่ะมองไม่เห็นภาพต้อง
แล้ว มีคนไปถ่ายมาให้ดูอ่ะ
มีค่ะมีมาด้วยค่ะ
ใครใครใครถ่ายให้
คนนี้ค่ะ
ผมนี่แหละครับ
คุณแม่งแล้วเหรอ
คุณแม็กค่ะ
ครับผมนี่แหละครับตากล้อง
อันนี้ไปแย่งอาชีพช่างกล้องเลยนะอ๋อไปถ่ายทุกงาน
ค่ะ
เอ่อถ่ายทุกงาน
ตรงไหนใช้โอทูแล้วดีๆเดี๋ยวบอกมาเลยเดี๋ยวแม็กจัดให้
ค่ะ
จัดให้ครับ
ค่ะ
ถ่ายถ่ายมาฝากอีกใช่ไหม
ถ่ายมาฝากครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมเลยครับ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอทูสัญจรวันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะเราได้เดินทางมาพบกับเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัท โอ ทู มาใช้กับอ้อย ได้ผลดีเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะมาพบกับเจ้าของไร่กันนะคะอ่ะสวัสดีค่ะคุณแมมอ่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าคุณแหม่ม ปลูกอ้อยปีนี้เห็นว่าปลูกเป็นปีแรก
จ้า
โอ้โห เกษตรกรมือใหม่นะคะ แล้วยังมีความคิดที่ใหม่แล้วก็ทันสมัย
ค่ะ
นำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ โดยการแนะนำของคุณอ๋อย
ค่ะ
นะคะ ตอนแรกนี่เห็นว่าใช้ฟาวเจนสีเขียวๆนี่ขวดเดียว
ค่ะ
ขวดเดียว
เออ เอาไปใช้แบบไหนคะยังไง
ก็เอามาฉีด เอามาฉีดตอนได้อ้อยเดือนกว่า
โอ้เริ่มครั้งแรกเนี่ยตอนอ้อยได้เดือนกว่า
ๆครั้งแรก จ้ะ
เออ แล้วใช้อัตราส่วนในการฉีดพ่นยังไงคะ
ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งเป้ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ลิตร
ฉีดได้ไร่หนึ่งเลย
จ้ะ
เออห้าซีซีนี่ตกกี่บาทคุณอ๋อย
ตกแล้วซีซีห้าสิบแปดบาทนะคะ
เออซีซีหนึ่งห้าบาทแปดสิบตังค์นะคะห้าซีซีก็ตกยี่สิบเก้าบาทนะคะยี่สิบเก้าฉีดบาทฉีดได้ไร่หนึ่ง
ค่ะห้าบาทแปดสิบตังค์
จ้ะ
โอ้โห และต่อมาฉีดครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็ได้สองอาทิตย์อีกครั้งที่สอง
โอ้ห่างกันสองอาทิตย์
ห่างกันสองอาทิตย์ถึง
จ้ะ
สิบสี่วัน
ได้ฉีด
จ้ะ
อ่าฉีดเลยเพราะว่าอ้อยเนี่ยพอเราฉีดไปครั้งแรกมันโตเร็วโตไวมากเลย
โตเร็วมาก
โอ้โห
พอเราได้สี่ห้าวันมาดูเนี่ยโอ้ผิดหูผิดตาเยอะเลย
แล้วพอใจไหมคะ
พอใจมาก
โอ้โหมันเห็นผลเร็วขนาดนั้นนะคะ
เห็นผลเร็วเห็นผลเร็ว
แค่สี่ห้าวัน
จ้ะ
เห็นความแตกต่างเอาอยากจะถามว่าแตกต่างยังไงเนี่ยท่านผู้ชมกำลังรอฟังเราอยู่อะแตกต่างยังไงคะ
แตกแตกต่างยังไงก็แบบตอนที่เราไม่ได้ฉีดมันไปอีกอย่างหนึ่งพอฉีดแล้วดูเหมือนมันงามขึ้นโตขึ้น
อืม
ต้นก็ใหญ่
คือคล้ายๆกับยอดมันพุ่งเร็วอ่าความสูงก็พุ่งเร็ว
จ้ะ จ้ะ
แล้วลำก็
ใหญ่
ใหญ่ขึ้นอ่าข้อป้องก็
สังเกตดูได้เลยนะคะ
สังเกตสังเกต
ยาวขึ้นเอ่อเมื่อกี้นะคะคุณแหม่มพาเราไปดูแปลงที่อ้อยที่ไม่ได้ใช้โอทูนะคะท่านผู้ชม คนละเรื่องเลยใช่ไหม